เฝ้าอย่าเฝ้าเข้าใจอยู่บ่เอาละเด้สิเอาละเด้ บ่ทักกดท้ายตัวโดนแล้ว พี่น้องครับตอนนี้เขาได้มองจอดรถแล้ว นี่คือเขาจอดอยู่ในกลุ่มป่าไม้ครับตอนนี้
บ่แม่นอยู่เมม
พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ นะ
จอดอยู่เมม
ผมจอดอยู่เมม เป็นป่า สวนป่าธรรมชาติอยู่ในวัดนะครับป่าอุดมสมบูรณ์ดีป่ะครับ ค่อนข้างสีแบบว่า โอเคเลยนะครับอยู่กับสวนสนุกครับจักหน่อยก็สิพาคูเปอร์ไปเต้นดึงๆเฮ้ยป้าดป๋อมแป๋มนี่แน่แม่
บ่แม่นเปิดมันสิมาเล่นเปิดมาเลย
นี่ล่ะ แต่อ้ายหูจักตัวมานี่ติป๋อมแป๋มเอ้ย ตัวมีประโยชน์มองนี่ละล่ะนี่ล่ะเห็นบ่
โอ้ย
ผู้อื่นอ้ายก็บ่ใครไปเล่นน้ำปานใดตัวสังเกตบ่ซั่น
บ่คนอื่นเขาฉลาดเจ้าก็เลยบ่เล่นนำเขา
นั่น ป้าดไม่น่าเชื่อ
เอ้ยอยากจะมานี่
เห็นบ่นี่เป็นคอนเทนต์อะไรนี่
บ่แม่นเปิดมานี่ลูก
มันคอนเทนต์แล้วนี่ป้าดไม่น่าเชื่อนางเอกป๋อมแป๋มจะมีจิตใจดีขนาดนี้
โอ้ยบ่แม่นอีเปิดมันสิมาเล่นเปิด
รู้จักความ ผมเชื่อได้เลยว่าอยู่เฮือนน้องก็สิเป็นคนกวาดเฮือนกวาดซ่านนั่นสิล่ะ
ไผว่าหกคือเหี้ยนี่ หกเหี้ยนี่คือหยังนี่
ถ้าจับไม่กวาดก็คือบักคักเลยบ่หั่น
บ่อันคนเฮามันเป็นสิตัวสิเว้าความจริงของชีวิตให้ฟัง
ใครเลือกดูบ่
สิเว้าความจริงของชีวิตให้ฟัง
อย่างเนาะ
คนเฮาเด้อคันมันอยู่ข้างนอกก็สิทำตัวสะอาดเดะ
บ่
แต่คันอยู่ในพื้นที่ safe zone นี่
ของเจ้าของมันสิเป็นปล่อยถิ่มเลย เสื้อผ้านี่คือเตะเขาโกไปเลย
เบิ่งบ่ได้เลย
โอ้ย ปาดนะ
อัน เว้าพื้นเนาะ ตื่นนี่ตื่นตี 4เด้อ้ายตื่นตีใด
อยู่บ้านเนี่ยบ่ตื่นตี 4
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยส่ำหลานอยู่ม.2 ม.3 ป.ตั้งแต่ป.1นี่
แพ้อ้ายอยู่
ป.1นี่ตื่นตีใด
คันช่วงไปโรงเรียนนี่อ้ายสิตื่นประมาณจัก7 โมง
แล้วตื่นตี 4
คันช่วงไปโรงเรียน
แล้วตื่นมานึ่งข้าวเด้
อ้ายเป็นคนตื่นสายบักคักเลย ตื่นสายโดยกำเนิด
แล้วตื่นตี 4แม่นบ่ตื่นยายก็บังคับตื่น
บ่มีผู้ใดสามารถมาบังคับอ้ายได้คันอ้ายได้นอนแหละแม่นอ้ายสิลุกขึ้นจากที่นอนอ้ายก็มานอนอยู่หม้องอื่นคือเก่า
เป็นจั่งใด
อ้ายก็มานอนอยู่หม้องอื่นคือเก่า เพราะว่าอ้าย ต้องเอานอนเป็นหลักเอานอนเป็นใหญ่เท่าซุมื้อนี้ละเท่าซุมื้อนี้ละ
ซุมื้อนี้ล่ะเลยก็เลยบ่หลับบ่นอนเพราะว่าตั้งแต่น้อยๆหลาก็บ่ได้นอน้
โอ
มันเป็นมาแต่น้อยตั่ว
เนาะมันเป็นทางคนคืออย่างทางคนว่าบางคนก็ตื่นตี 3ตี 4จังซี่แหมเขาจะว่ามันตื่นเอาเองอัตโนมัติร่างกายเฮาฮอดเวลาตื่นเอาเอง
บ่อันนี้บ่ได้ตื่นเอาเองยายแสตี
ได้ปลุก
ไปนึ่งข้าว
แล้วหลังจากได้บ่ได้ปลุกเดี๋ยวใหญ่ขึ้นมาเลย
ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นคือเก่าฮอดตี 5ตี 4 ก็ตื่น
มันหยามมันบ่มันหยามมาแล้ว
มันรู้เมื่อเอง บ่รู้เมื่อมาแล้วคือยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอกแต่ว่ารู้เมื่อมาแล้วก็นอนต่อบ่ได้จั่งซี้แหมสิไปง่วงนอนตอน8
โอ้
โมงเช้า
เอ้านั่นดิมากินข้าวก็จะพอดีไปหาข้าวมาสู่กิน บ่ได้เกี่ยวกับเฮาติ
บ่ได้เกี่ยวกับเฮา
บ่
เฮ็ดกินเพิ่น
บ่ โอ้เพิ่นหามากินแต่เพิ่น
เพิ่นก็เลยหัวขวัญใจสิไปตู้กินนำเพิ่นจังได
จักแล้วว่าเพิ่นหาข้าวมาสู่เฮากินเอาคือสิดีแท้ซั่นเด้ บ่เกี่ยวกับเฮาบ่เกี่ยวกับเฮา
โอ้ยหมอลำก็สิตู้กินให้เนาะ
ติบ่ โอ้
นี่ล่ะ
ได้หยังกินเนาะครับพี่ ตำส้ม
คนเฮามันเป็นจังซี่ตัวอ้ายอันนี้บอกความจริงความจริงเด้ คนเฮานี่คันหันหลังให้กันปุ๊บนี่มันสิเว้าพื้นกัน
บ่
บ่เว้าพื้นมีพื้นดีกับพื้นชั่ว
บ่เรื่องดีกับเรื่องบ่ดีเนาะมันสองอย่างนี่ล่ะ
แม่น แต่ว่าคันเว้าดีนี่เขาเอิ้นกล่าวถึงเด้
บ่
แต่ว่าคันเว้าชั่วนี่เขาเอิ้นนินทา
นินทา
แต่ส่วนหลายเขาก็สิถึงนินทา
ว่าตัวคือมีเนื้อหาสาระ
จริงจัง
ป๊าด
อีหลีสัจธรรมชีวิตเนาะไปเลยดิ
ไปกวดไปลากวดเออคือเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เป็นสังกะรีวัดแล้วล่ะ
คือ บ่
เรา
อุ๊ยไปเป็นแม่ชี
โอ้ยอ้ายอยากให้พ่อตัวมาเห็นเด้เนาะคันเรานอนตื่นขึ้นโอ้ยเนาะ
ภูมิใจในตัว
แล้วภูมิใจนั่นตัวเนาะใต้เห็นสำเนียงก็ภูมิใจพุ่นอุ้ยพี่น้องพุ่นป๊าดโธ่ว่าตุ้มใส่เงาไม้เวลาให้มันเป็นห่มดินห่มดินเขาว่า เออ
ไปวัดตัว
ว่า
วัดซุมื้อซุมื้อ
เขาวัดก็ได้พร้อมเด้อพี่น้อง
บ่อยากให้เพิ่นย่อง
บ่
จอบแต่จอบไปล้างถ้วยวัด
ได้ขนมเพิ่นบ่เพิ่นเอาขนมให้บ่
ได้เต็มตาเลย
นั่นล่ะ จุดหมายก็คืออยู่หม้องนั้นล่ะ อยากได้ขนมเพิ่น
อีหลี
บ่ได้แท้
อุ้ยเก่งเก่งหลายเก่งอุ้ย
อีหล่าคือเก่งแท้ติ
อุ้ยหล่าบ่แปมคือหัวจักความแต่แฮงมาก
มันนี่เพิ่น เพิ่นเอาให้ติบัดนี้เอาขนมเอาขนมให้
ขนม
บ้านใกล้วัดบ่
ขนมนั่นเสียบ่อันบ่ไปยังบาป จองไว้แต่พาสันครับ
จองแล้วติ
เด็กหน่อยเนาะ
แม่นมันก็ธรรมดาล่ะ
หลวงปู่อย่ากิน
กินเบิดก่อนผู้ขาเด้อติ
อีหลีผู้ใดเป็นคือหนูเหม็นมากเลยพี่น้อง
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอันเด็กหน่อยแม่นเห็นแนวกินกลืนน้ำลายน้ำพระเป็นตัวให้ย่ำพระเพิ่นสัน
แม่น
มันเป็นเรื่องปกติโอ้มันหาของมาสู่เฮากินอีกแล้วปอมแปมพุ่นร้านหนึงพุ่น
โอ้เป็นเรื่องซ่อน
มาแล้ว
ตัว
มาแล้วเฮาตำสมคือเก่าแล้วเนาะ
ไปสัมภาษณ์เพิ่นไปพี่เพิ่นเป็นไผ
ไปห่วยบ่กล้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นกินข้าว
เดี๋ยวคือบ่มึนขึ้นหลาย
เห็นแล้วบ่อันกินแล้วไปเขาพากันกินไปโรงครัวแม่แม่ครัวเพิ่นบอกอ้ายอยู่
ลูกกล้วยอีกแล้วหมู่บ้านบ่มี
เอาเพิ่นบอกอ้ายอยู่ ได้หยังกินเนาะครับผม โอ้ยเพิ่นตำส้ม
ไปตำมาในครัว
อยู่ครัวเด้ยังว่าอยู่ครัว
ไปตำเองเลยค่ะได้เลย
เพิ่นบอกอ้ายอยู่แหม ฮะมันแม่นบ่นั่นตัวตำอ้ายก็อยากลองมึงอยู่ใต้เลยตำอ้ายบ่ค่อยมันปานใดอ้ายหลาบแต่มื้อนั้นล่ะมื้ออยู่โรงเรียน
ปลาแดกว่าในปรุงซื่อจะมาเว้าให้เขาหลาย
ว่ามันกินสม
เปิดกันเลยเปิดเปิด
อุ้ยท่ายางไม่สูบ่ไหวแล้วเด้อต้องลดความอ้วน
มันเหี่ยวคือหมาตัวผู้นี่สิได้
<laughs>
อีเบิร์ด
เอ้า แล้วหมาตัวแม่มันเหี่ยวนี่
เหี่ยวนางเหี่ยว
บ่ เอ้า จั่งซั่นเลยติ
คือผู้หญิงเลย เออ เขาบ่ได้เอิ้นลูก
มาแม่
เออ เพิ่นบ่ได้เอิ้น
พี่ มาพี่ มันแม่นแต่เฮา โอ้ มันสิไปนอนอยู่หั่น
จอบ เห็นว่าสิกระเป๋าว่ามันฉลาดเก่งนี่เปิดอะ
เนี่ย พี่น้อง สถานที่ของเฮา อยากรีวิวสถานที่หม่องจอดรถ พี่น้องเฮา ปึ๊บ จักคันอยู่นี่ พุ้น ครูปอ ครูปอ พุ้น ครูปอ คันน้อยๆ จอดอยู่นี่ หม่องเก่าเฮาล่ะครับ พี่น้อง อยู่ข้างเมรุข้างหยังคือเก่าล่ะนะ รถไอ้ต้น นี่รถฮอนดี้จอดอยู่นี่เนาะ ตะเว็นตกอยู่ทางพี้นะครับ บ่มีหม่องเสียบไฟพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าอากาศดีอยู่ อากาศบ่ฮ้อน ถือว่าใช้ได้นะครับ แถวๆ นี้ก็สิเป็นหม่องเครื่องเล่นเนาะครับ เพราะว่าหลังเวทีบ่มีหม่องจอดพี่น้องเอ้ย จักสิอยู่จั่งใด คันสิไปจอดอยู่หั่นเดี๋ยวก็ได้เลื่อนรถ ได้เคลื่อนรถดู ฮอดดี้ทวีศักดิ์เลยชวนหมู่พากันมาจอดอยู่พี้ ซ้ำซ่ามื้อแลง จั่งว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ คันมันมีหม่องจอดหลังเวทีก็จั่งค่อยสิพากันย้ายเข้าทางใน ถ้าบ่มีก็ย้านได้ขนของย่างแต่พี้ล่ะพี่น้อง ย่างไปพู้น เวทีเฮาอยู่พู้น ไกลๆ พู้นนะครับ พู้น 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 เวทีเฮา เนี่ยครับ บุมานี่แล้วมั้งคันนี้ ก็เลยพากันมาจอดอยู่พี้เบิด เพราะว่าเดี๋ยวรถใหญ่มาก็สินอน สิกำลังสิหลับก็ได้มาไล่กันออก ไล่กันลุก ปลุกกันลุกอยู่หั่น ก็เลยพากันมาอยู่นี่ล่ะ เนี่ยครับ จอดนำฮ่มไม้ฮ่มไหลเย็นดีดอกครับ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยฮ้อนแฮงปานใด อันนี้ก็สายแล้ว พุ้นน่ะ เบิ่งฟ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งฟ้า โอ้ย จั่งใดขอภาวนาอย่าให้ตก มื้อคืนนี้เพิ่นว่าตกบักอย่างแฮงเลยมื้อคืนนี้ ฝนตกเบิดคืน ฝนตกแฮงพร้อม เป็นไดอ้าย เสียบปลั๊ก บ่ต้องเสียบดอกเฮามื้อนี้ มื้ออื่นจั่งเสียบเนาะ ได้การอยู่ดอก พุ้นน่ะ ไอ้ต้นโล เอา ฝันดีอ้าย ฝันดี แปดคลิปเลย ไอ้ต้นโลบ่ไหวแล้ว เมื่อย
แปดคลิป เบิ่งให้แหน่พี่น้อง
เบิ่งให้เราเนี่ย โอ้ เอา ฝันดีอ้าย พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ